สวัสดีครับ พอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ หนองไข่อำเภอทาบอคือบ่หนาวคือบ้านคือเมืองเพิ่นมา นึกว่าจะหนาวมากกว่านี้สงสัยมือนี้วัยรุ่นเยอะวัยรุ่นเยอะวัยรุ่นแยะทักทายพี่น้องทางหน้าเวทีทักทายพี่น้องทางนั่งอยู่เดินพอมือนี้เป็นเดินปูนกว้างดี ดี เดินกว้างดี ดีเป็นแต่สีกันให้ เมื่อกี้ยางของข้างหลังเวทีอันมาหอดงานเพิ่นเล่นงิ้วข้างหลังก็ได้เป็นนางแบบเพิ่นเล่นงิ้วพี่น้องก็เลยต้องเป็นติดงิ้วใช่ไหม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผมวันนี้ดีใจมากมายครับผมเดินทางมาถึงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องเคยมาอย่างพี่น้องหลายเทืออยู่มาในหลากหลายรูปแบบครับพี่น้องเมื่อปีนี้มาในรูปแบบวงดนตรีขนาดไส้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ บอกบ่แมนไส้ L พี่น้องไส้ L บ่ฮอด X กับพี่น้องเกือบมันจะ X อยู่บ่ เอ็กซ์ แอล ไส้ ไส้ L แบบมินิมอลคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีสองมือนี้ครับผมนำเสนอสู่พี่สู่น้องเอาบันสิบ่ได้มันสิบ่ได้เงินละกันสอบปอเล่าเพิ่นเด้ เงียบมาเงียบมา มันบ่ฮอดโอ้ยเข้าไปแม่นะสิบ่เตะก็บ่ฮอดแต่พูดอะไรเขาเจ้ากันไหน ขอบพระคุณนะครับวันนี้ดีใจมากมายครับผมมาเจอพี่น้องนี่ตีไทยทาบอเป็นหน้าตาจังซี่ตี เอามีแต่ผู้ใครๆจะเอาสมซาสมลือใช่เนาะ ที่ เอาอะไรนะฮะ โอ้แม่ อันตรายมากขอบคุณนะครับแม่เอาเดมาเดมาเอามาจากไหนนี่ท่านด่วนท่านี่ อยู่ดีไม่แห้งสบายคือเราอยู่ต้นเนาะ สู้สู้นะลูกจะสู้กว่านี้แม่เอาอีกร้อยหนึ่ง เอามาอีกร้อยหนึ่งจะสู้กว่านี้ <laughs> ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเด้อฟ้าขอได้เงินกี่ประบาทนี่ขอได้แค่บาทนี่ เก้าแสนเก้าแสนกีบมันเป็นเงินสักบาทนึง แสนกี่โอ้หนึ่งโอ้เก้าแสนพนักบึ้งเหล็กมันผิด ขอบคุณโอเคครับมาเดมางานเขามา ระวังไฟดูดเนี่ยแม่จะแม่นบยานไฟดูดเอ้ย ยานจะไปจับมือพยาบาลที่แน่ปากประแดง บยานปืนยานไฟให้ขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับวันนี้ดีใจมากมื้อนี้หลากหลายการแสดงครับพี่น้องคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีสองมีสตริงอินดี้วาไรตี้หมอลำนำเสนอสู่พี่สู่น้องทุกรูปแบบทุกการแสดงครับพี่น้องอยากได้แบบได้จัดให้แบบนั้นเอออยากได้โศกก็ได้โศกอยากได้เศร้าก็ได้เศร้าอยากได้ซิ่งก็ได้ซิ่งเอออยากเด้งก็ได้เด้งพี่น้องนี่แหละเขาเอิ้นวงวัยรุ่นทันสมัยล้ำสมัยอย่าลำโพดหลายคนมาทั้งเชื่อกูฟังน้ำมูรูหรือยังครับ เอาก็ล้ำสมัยเนาะ มาหาเงินโดยตรงนั่นนี่มาต้มเงินพี่น้องโดยตรงนี่นี่มาเดมาเสเหลือที เดมาสักทีดี ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับแม่อืม บ่หาดผู้ใดบ่ถึงผู้ใดขออภัยนำเด้อค่ำคืนนี้ยาวไปยาวไปยาวผมเอาจับมือเขามาขอบคุณครับผมขอบคุณครับมาแม่มายางเขามามันจะบ่พอค่ารถน้ำมันนี่ อืม เคยมาหากินท่าบ่อหลายปีแล้วผู้ใดเคยเห็นพยาบาลฟินแลนด์นี่มีคนเคยเห็นตัวจริงบ้าง เคยเห็นว่าตัวจริง นะอันนี้ตัวปลอมที่นี่ ตัวจริงปากประแดกก็นี่อีก อันนี้ซอบไปซื้อช่วงนี้ซื้อ ขอบคุณนะครับ พ่อน้องบีบหล่อไหมเออนี่สิละ คุณพ่อห้างลูกสองนี่เลยเนี่ยนะ อย่ามาซ่าข่อยได้ข่อยไปลูกประสาท ข่อยบอกข่อยบอกนั้นแฟนขับหนาไว้ที่ดอกเวลาข่อยร้องเพลงขนาด คันข่อยทั้งเบาทั้งร้องข่อยประสาทเสียข่อยเนื้อลงลงเนื้อเพลงรวด
พ่อน้องบีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตครับผม
ยัง ไม่ยังล่ะ
อันพอดีว่ามีคนมาตามหากุญแจรถสกูบี้เฮียครับ
สกูปี้
ครับผม
ยี่ห้อสีหยังล่ะ
เพิ่นบ่บอกสีครับเพิ่นบอกว่าเป็นกุญแจเฮียว่าสั่น
โอ้ ย จะแม่นบริษัทอีสตางค์มาเมืองพยาบาลฟินแลนด์
<laughs>
ศาสตร์มาเมืองหมอลำมาเมืองคอนเสิร์ตสติประพกมานำมอเตอร์ไซค์กับเสียมาอยากพยาบาลฟินแลนด์ ไปบ้านนึงประกาศเบิร์ดสามเทือสี่เทือเบิร์ดเวลาถิ่นมาซื้อกันประกาศหารถหาลูกหาเต้าหาผัวหาเมีย พกสติสตางค์มานำเนี่ยแม่บัดเทนากระได ขอบคุณนะครับกุญแจรถสกูปี้นะครับผู้ใดพบเจอกันออกมาดีให้หน้าเวทีนะเออครับว่าเจอกับบ๊ายบายขามโค้งไปเลย <laughs> ผู้ใดบ่อยากพกสติเนาะเปิดแง้มไปเลยข้ามแม่น้ำไปเลย ผู้ใดอยากลืมไหลขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมไทยพี่น้องอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายอ้าวอาจารย์เฮาบันนีจวดจาดบาดบึ้มขอบคุณนะครับผลงาน